สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมพบกับผมผู้เก้าแล้วผมต้อมแซบผมในช่อง NuraZabXZab Family เก้าแล้วครับพี่น้องวันนี้ได้เมนูครับผมต้มพะโล้แก๊สเบิร์ดก็เลยได้ต้มใส่ <laughs> นี่ครับนี่ใส่ใส่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวโซ่พี่น้องมึงใส่กระทะน้อยครับผมแก๊สเบิร์ดพี่น้องแก๊สเบิร์ดเกือบไม่ได้กินพี่น้องเฮ็ดหมอยเฮ็ดหมอยใหญ่เหลือหมอยน้อยๆครับผมมาครับสดก้อนครับพวกคุณความทำเพลงอุ้ยแซ่บๆพี่น้องอุ้ยอืมอ่าอืมผมก็แบบโน่แล้วก็แบบแค่นอืมเขาก็ว่ามีบอกใครไหมอืมจากกล้องหูเขาบ่หูอืมอืมอืมไปน้องน้องไปครับเปื่อยอยู่เปื่อยอยู่ว่าจะกินไม่เปื่อยพี่น้องนะอืมไม่เร็วครับได้อยู่ครับอืมอืมมามาครับมาไก่ครับกินไก่โอ้โหเลยครับรสชาติดีเลยครับต้มเองข้าวเดียวนี่ยังจัดเบิดก่อนมื้อนี้ก็ได้เลยเมนูไข่พะโล้แก๊สเบิดอืมลืมเติมแก๊สครับไก่เปื่อยได้เหรอเปื่อยครับวายมันเปื่อย
แบบนั้นแหละอยากได้แบบอะไร
ก็บ่เร็วบ่เร็วได้อยู่ได้อยู่
เป็นยัง
ผักชีเอาใส่เป็นมัดเลยครับมัดสิบบาทผมใส่ทีเดียวเบิดเลยครับ แล้วก็หอมหัวไง ใส่ไปสามหัวละลายเบิดเลยครับ อืมแซ่บครับพี่น้อง เอาจานนะครับเด้อพี่น้องนะ ครับไปเฮ็ดกินนะครับเด้อ ก็เราเฮ็ดง่ายๆ เห็ดหอม ได้อยู่นะไก่นะ พอดีได้ยำพี่น้อง อืม เดี๋ยวน้องไก่มากินคนหนึ่งพี่น้อง ต้มแบ่งขางของความแก๊สเบิดรายงานเพื่อแล้วเรียบร้อย แก๊สเบิด ต้มแบ่งพี่น้อง เขาจะงานกันครับ อืมเบิดใส่ฟันถอดพริกครับ ใส่กะปิครับแซ่บหลาย อืม ส่วนไข่นี่ตากล้องมันนี่ไม่กินเพื่อนครับ อืมไข่งามๆเลยครับ ผมก็บ่เข้าใจกันมันคือปอกไข่งามถือว่าพยายามผมผมปอกเนี่ย มุนมีดดีแหลกจนควงทิ้งอย่างนี้ครับ โยนทิ้งอย่างนี้ครับ โอ้ย มาครับน้องไก่ไงนะครับเด้อ หอมๆพะโล้ครับ อืมใส่เกลือ ว่าหลายคนนี้ก็จะต้มอีกหน่อยนึง ครับ ไข่ เอา เป็นหน้าตาหนึ่งนะครับ ที่ว่าเราไม่ถึงแค่ ของเราใส่กะปิสดนะครับเด้อ
แต่คนกินมันก็กินไข่เข้าไปเลยวุบหายวุบหายมันไม่เหงา
เขาจะบึบไป
พักวะ
อืม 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 ไก่เปื่อยพอดีปานไหนเนาะ นั่นแหละที่ อ่าต้องไปเติมแก๊สไหมครับเดี๋ยวไปเติมแก๊สไหมนะครับ
มันมีคน
อื้อหือ จากนอกไก่เต็มๆเลยครับพี่น้อง หอมหอมเลยครับ แซ่บเกิน ต้มเลี้ยงแซ่บเลี้ยงเนาะ เอาชุบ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 
คือคนนั้นไม่เป็นคน
อือหือ ชุบน้ำนะชุบน้ำนะครับ เห็ด เห็ดหอมครับ แต่เราเห็ดหอมแห้งมันสิหอมนะครับแต่เห็ดหอมมันสดๆเนี่ยมันสิว่าค่อยหอมมันเลยครับ จูดจูดจูดเลยครับ สูตรการต้มพะโล้ใส่เห็ดหอมเนี่ยจะไปเอาเห็ดแบบมันสดๆครับเอาเห็ดแบบแห้งๆนะครับเอาไปแช่น้ำก่อนเดี๋ยวไปหั่นเป็นชิ้นๆน้อยๆนี่ครับนี่ นะครับอู้ อืม อืม อืมใครเนี่ยเดี๋ยวตากล้องมันมาจัดการครับ ผมสัตว์หลายด้วยแหละ อืม สำหรับคลิปนี้ สำหรับเมนูนี่ พะโล้แก๊สเบิร์ด ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ คือเก่าแล้วครับขอเป็นกำลังใจให้ผมคือเก่าแล้วครับเด้อ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงลำลำรวยๆทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ